สบายดีสบายดีพี่น้องปองไฟมดสุขภูสุคนมืนออ่อวานมาติงพามาเลาะแค่น้ำจ่าบรรยากาศยามแรงเพิ่นเพิ่นอันนั้นเพิ่นกนักหนามใหม่พี่น้องเพิ่นตันเขื่อนเนาะหนามหนามเลือกๆพี่น้องเลยประมาณสองเมตรสองเมตรไปสามเมตรเป็นไรมองพี่น้องโอ้ยกลัวแล้วเนาะสามสี่เมตรจากเนาะหนามใสๆเนาะพี่น้อง เพราะว่ามอสิฮอดปี่ใหม่แหละเพิ่นตันหนามเนาะพีใหม่นี่คุนค้นขึ้นมาหลินลายอยู่บนเนี่ยเพราะว่าเพื่อนห้ากระเหตุแล้วปีนี่แหละเขื่อนนี่นะอันนี้คือบรรยากาศย่ำแรงน้ำเที่ยวเลยอันนี้ก็คือสายน้ำจ่าพี่น้องสายน้ำจ่านาะบรรยากาศร,บรอบๆขางเถิงๆเขาเจ้าดินหนามายู่นนองเอยเพราะว่าบอลนนะ่ะมันก็เป็นบอลเขากั่นหนามนะ เดี๋ยวสิขี่รถเลาะส้มบรรยากาศเนาะควันอันนั้นพี่น้องที่ที่ว่าเลี้ยวเห็นเป็นหมอกอันโมเมนโมเมนว่าวันหนาวเลยพี่น้องคว,นะว,วันเนาะควันพีเอ็มว่าเขาเจ้าจูดให้โอ้โหลดๆๆเขาเจ้าจูดให้อะไรมันควันพี่น้อง ส่วนนี้กัอากาศก็บออยากดีบันไดเนาะความจริงเลยอากาศอยู่ใส้สมบูรณ์นี่ดีแต่ว่าเขามาจู่ไทยนี่ยนะควันขึ้นขนาดพี่น้องเขาเบิ่งกได้แผนที่นะอยู่แถวระวังกลางนะแถวเขตไส้สมบูรณ์นี่อยู่แถวผักกาดนะควันจะลายเนาะเนี่อันนี้กับทะเบียนเกษตรตกดินพี่น้องเลย อันนี้พ่นลาดยามมักตอยไี่นอ,สองสงสัย่นสิเกียยมใส่อันนี้แหละเขาเบิง่งเนาะกียยมใส่ปีใหม่อันนี้นะเดี๋ยวสิผ้าก้นยางไปเบิง่งแคบไป่นำเลิกโนกบอลนี้เนาะหพวมันเป็นเขื่อนมันเป็นเขื่อนแล้วเขาตันนำ้ำมาะสามเมตรปลายคนละ อันนี้คือบรรยากาศทั้งหลังเนาะเบื่อหนักกับเป็นครัวขามท้าเนาะผู้ใดสิมาแวะ z o m อันนั้นเครื่อ,อนน่ก็เขาขี่รถอันนั้นมากนะบนบนครัวเนาะเดี่ยวใสเขามากอะกามนแล้วเนาะขี่ขีข่มาตามแค่น้ำจาจเนี่ยเผด็จเท,ทาากักแน่ออ๋พี่น้องเลยน้ำใสอีนีพี่นอ้อง มาติงอย่างโดียวเนาะฮ่าไ่สิขาดเลยโอ้โหบ่งเนี่ยความหนามันใสจมันเทียนหมดอันนั้นเนาะเงาภูเขาไปเดี๋ยวมาติงสีพาทุกคนไปเบ่งบอลข้เจ้าดินเนาะกินลมชมวิวบรรยากาศยามแรงพี่น้องาะเลย ส่วนนึงเขาเจ้าเขาเจ้าปล่อยน้ําแล้วเขาเจ้าเฮ็ดการเจือ่นเนาะทางนี้นะแคบนี่นะเขาเฮ็ดการเจือนเพราะว่าตอนตอนเขาขังตอนนั้นเขาังน้ําตอนนั้นเขายังยังเป็นดินอยู่เนาะแล้วเขาอยากมันเจือนมันยังนะเขาก็เลยป่น้ําออกแล้วก็เฮ็ดกเือนใส่จนก็ฮอดยามฝนลพี่น้องฤดูฝนฤดูฝนเนาะแข็งใส่สมบูรณ์นี่จงาม เดี๋ยวหอดบรรยากาศยามฝนบ่นติงสิถ่ายบรรยากาศงามให้เบิดอีกเนาะไปแต่ว่าตอนนี้เฮาสิขี่รถเลาะส้มก่อนขี่รถเลาะส้มบรรยากาศเนาะผู้ผู้เฮาหลนกันงามได้พีนอน่ะยานี่กันด้มันเนี่ยอาเขียว งไมเลล้เนาะไม่ได้ขายทั้ขงขาง Đó mua kỵ nó này cả đi nó không hay không nã anh này cả vị trí si việt nhám lẹ vì nó Bọn này bên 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 Bọn này làng, bọn làng cái bọn bên bọn tiêu nó. นี่บอลน,นี่บอลน,นี่ครับเพื่อนบอลลินพี่ไม่พี่ไม่แต่ลพี่เพื่อนสิลินบอลน,นี่แหละโอ้คนละย่างแบบต่อยใหม่พี่น้องยละย่ายงแบบต่อยใหม่โอ้นี่เพคนมีบริการมีบริการเสาเนาะเดี๋ยวสิจอดเล นี่คือบรรยากาศดูเถอะโอ้ฝนกะโคนกันเจากับชิมาลินอยู่นี่แล้วอันนี้พ่นมีคงเบ่งใ้เสาเอากับแล้วอันนี้วม้มีค่มนว่ามือหนิ เข้าเจวามาลินเนาะมันฝนแล้วมันเศ้ามันติดฝนแหละเศร้าว่นนี้อานี่นะอันเท่าไรสมุนงค์หนึ่งห้าพันเสือสุสีก็เศร้าเนาะสมุนงค์หนึ่งห้าพันคือคือผมไปอันนั้นไปลินอยู่บนนะบนเขื่อนนะจ้าว่ามันเลิกจ้าย้โอ้ นึกว่าเขาเขาเขาจะหายดินอยู่ที่เบื่อั่นก็ได้อยู่นี่มันบ่เลิกบอลนี่เนาะมาคูมมือบนนี่หมู่ชุวชนปีใหม่เนาะเขาจะมาดินหนามมีการเศร้าพี่น้องเลยสมุนงึงหาฟันสำลีนอันนี้คือบรรยากาศยามแรกเนาะบาติงกัมายาคำแหละ โคกหมู่เนะพี่น้องหาหม,นะมู่นะเหม่อนทุ่งบรรยากาศเนาะงามงามทีชีวิตยามแหลงนี่คือบรรยากาศผู้ ไอเว้นกะสิโตกะดินนะพี่น้องเไงมันก็ขึ้นกับอันนี้เนาะยามแรงกันเลยไปเดี๋ยวมาติงสีผ้าขี่รถเลาะสขี่รถขามเพื่อนนะขามท่าเนี่ยขี่ไปขามเบอร์นี่แล้วก็ขี่ขึ้นไปเทิรกเนาะคนยังบุดต้นเห็นเบอร <c ười> Let's go บรนยากาศน้ำแรงก็เป็นตะมวเนากอย่ตงนี้ คือบรรยากาศแค่น้ำจใาเนาะถ้าไหนถะ้าเหมือนอะกับเป็นบริษัทที่ว่าเกันพัฒนาเนี่แหละพี่น้องพัฒนาน้ำใจเนี่แหละแต่ว่าเปิดการยังโมเฮ็ดเฮ็ดโมทันแล้วพี่น้องเลยเป็นสเฮ็ดเยี่ยมฟอมใส่สซเฮ็ดให้เมืองอนุวงศ์กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวพี่น้องคลยขันเด,ดือดเลี่ยงโอ้ยสุดยอดพี่น้องเลยฟอมงาม ก็สิเขามาหลินลายเนาะเอาสำหรับคลิปนี้สิจบพี่นสนุกอรพี่น้องเลยทุกกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์สองบาติงเดอร์พี่น้องเพราะว่าถ่ายไปมันก็สิญญาเนาะบาติงสิเฮดเป็นอีพีหนาเนาะขอกันอีพีหนาพี่น้องบ๊ายบาย